อุ้ยน่าสนใจจังเลยเอาเล่มนี้ดีกว่า เปิดหนังสือกันค่ะ อืมน่าสนใจมากๆเลย
เอโยนี่ตอน10ฟัดกับอุปราชศึกครั้งนี้จะไม่มีหยุดถึงตายกูไม่ยอมแพ้อุปราชเป็นขี้ขลาดมันกลัวใจของจริงศึกครั้งนี้แม่งโคตรจะเดือดใครจะมาหลบกันล่ะวะนี่สนามรบไม่ใช่สนามเด็กเล่นเว้ย เกียรติยศของกูอยู่ไกลไม่หยุดทหารมันตายยังไงกูไม่กลัวแม้สักคำมึงคิดว่ามึงเก่งแค่ไหนลุกขึ้นมาสู้กับกูดูดิคำทำนายของมึงมาแล้วละมึงจะกลัวทำไมวะ เกียรติยศมันต้องรักษากูจะสู้ตาย
หนึ่งเอาจังหวะกันนะสามสองหนึ่ง
อุปราชมันฟังแล้วกลัวมึงจะวิ่งไปไหนวินาทีสุดท้ายมันจะจบบนหลังคอช้างพระแสงคอเงาฟันมึงหมดทางหนี เจอกูฟันพระอังสาแต่สิ้นพระชนมันทหารมันหนีไปไม่เหลือเพียงสักคน
นี่จบได้ยังเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งขาดดี
พระนเรศวรยื่นแขนฟันศัตรูจังลมเกียรติยศที่ไม่มีวันสูญแล้วใครจะหยุดท่านได้ล่ะ พระนเรศวรไม่หวั่นกูสู้ให้รู้ไปเดชานุภาพของกูแม่งโคตรจะโหดสู้ไปก็ไม่มีใครห้ามเขาบอกอีกครั้งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นพระนามของกูถูกจารึกไว้จะไม่หายไปจากมรดกแผ่นดินไทย เวลาผ่านไปแต่บารมียังคงอยู่ศักดิ์ศรีของพระศรีไม่เคยจางหายไปยกย่องจนถึงวันสุดท้ายของแผ่นดินไทยไม่มีใครที่เทียบได้ฟ้ายังคงเห็นไว้ เดี๋ยวมึงเจอกูฟันพระอังสาวะ พระนามของกูถูกจารึกแวะชั่วฟ้านิรันดร์ไม่เคยจางหายไปจากประวัติศาสตร์ของไทยยกย่องพระองค์จนถึงวันสุดท้าย
Sleepless Beats.
พระนเรศยืนหยัดไม่คิดจะยอมแพ้สู้เพื่อแผ่นดินไทยไว้ได้เสมอจากหนองสาหร่ายจนถึงยุทธหัตถีท่านคือวีรบุรุษชาติเรานี่แหละพี่สามสง่าผ่าเผยในสนามรบขี่ช้างรบไปสู้ไม่กลัวอะไรเอาชัยชนะมาขอพิชิตทุกศัตรู อิสรภาพท่านไม่เคยยอมจำนนอำนาจศัตรูท่านเองก็ไม่เคยสนพระนเรศทรงนำทัพไปทุกที่รักษาแผ่นดินนี้ด้วยจิตวิญญาณ วันนี้เรามาชื่นชมพระนเรศวีรชนที่ไม่เคยคิดที่จะหนีไปไหนเผชิญได้ทุกเวลาเราจะสู้เพื่อชาติไทยให้เหมือนพระองค์ นี่ไม่ใช่แค่ในหนังสือแต่มันอยู่ในสายเลือดเท่ในสนามรบยิ่งใหญ่ในบทเพลงทุกกระบวนท่ารู้ว่าเรามีวีรบุรุษพระ นเรศทรงเก่งกาจไม่มีคำว่าแพ้ พระนเรศทรงรบเพื่อแผ่นดิน เสียชีวิตด้วยความกล้าหาญไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างของใคร ลุกขึ้นยืนเพื่ออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ แม้ทัพจะมากมาย แต่พระองค์ไม่เคยคิดที่จะหวั่น สู้จนลมหายใจสุดท้ายสร้างตำนานด้วยเลือดและเหงื่อ เพื่อปกป้องแผ่นดินของไทย พระองค์สู้เพื่อชาติไม่ใช่แค่ตัวเอง ขอตายยังดีกว่าทำให้แผ่นดินล้ม ไม่ต้องการแค่ชัยชนะที่บรรลัย แต่ต้องการรักษาความเป็นไทยให้ยังคงอยู่ พระนเรศคือแรงบันดาลใจในทุกการต่อสู้ ท่านทำให้เราได้รู้ว่าการใช้ชีวิตนั้นมีค่าแค่ไหน ด้วยความรักในแผ่นดิน ท่านยอมทำทุกอย่าง สู้จนวินาทีสุดท้ายไม่ยอมแพ้
ผมออกไปอะพี่
กูไม่ประกันตัวมึงหรอก
ผมไปเถอะผมไปอยู่ดีเลยอะ
กูไม่ประกันตัวมึง มึงทำตัวมึงเอง ไอเด็กเหี้ย
ผมขอโทษอ่ะ ผมขอโทษอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
ต้นถือหนังสือแล้วซูมเข้าหนังสือ ตอนจบแม่งถ่ายออกหนังสือ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ขอโทษ อ๋อได้
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
นี่นะครับเบื้องหลังนะครับ โอ้กินข้าวแซ่บๆเลย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้11:08 นาที นี่ครับ โหคนละกลุ่ม มาได้ไงเนี่ย
ใช่เหรอตัวคนละตัวกลุ่มอ่ะ
เออ เจอไหมเจมส์ โอ้กูน่าจะเอาไม้เซลฟี่มาวะตั้งกล้องตั้งแต่แรกก็จบ นู่นนะครับ คนที่มาช้าสุดนะครับ มานู่นแล้วนะครับ ไอแบบไม่หมา นี่นะครับแทนที่จะถ่ายงานนะครับ แทนที่จะถ่ายงานนะครับเฮ้ย สองคนนี้ไม่เท่าไหร่ นี่ดูคนนี้ดีกว่า นี่ดูสองคนนี้ดีกว่านะครับ ดูสองคนนี้ดีกว่านะครับ ดูเราคนนี้ดีกว่าครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้นะฮะ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนักแสดงนะครับ ตัวละครหลักเรานะครับ ยังเล่นอยู่เลยนะฮะ ตีถึงไหมเนี่ย เบรกได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเยอะมาแล้วสูงแล้ว ก่อนกูตายได้ยังไงมึงให้กูตายกี่รอบวันนี้
เออ มึงแค่เอาดาบตีกันก็ได้ไหม
ดาบกูหักเลย ดาบกูหัก เฮ้ยดาบกูหัก ดาบกู